นั่น ทำภูมิของพระโสดาบัน เราจะไม่ถือศาสดาอื่นลัทธิอื่นไม่กราบพูดผีปีศาจฤาษีชีไปพญาครุฑพญานาค หรือใครใครใดๆในไตรโลกธาตุเป็นอาจารย์เราจะกราบไหว้เทิดทูนเตพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นนี่เลยภูมิพระโสดาบันเห็นไหมล่ะท่านยกภูมิพระโสดาบันให้ฟัง ภูมิพระสกิทาคาก็เช่นเดียวกัน กิเลสเบาบางลงไปนะ ภูมิพระอนาคามี เห็นไหมล่ะ ไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต เหลือไว้ปัจจุบัน ภูมิของพระอรหันต์ รู้อดีตตามความเป็นจริงของอดีต รู้อนาคตตามความเป็นจริงของอนาคตรู้ปัจจุบันตามความเป็นจริงของปัจจุบันแต่ไม่ติดในเงื่อนทั้งสาม พระอรหันต์ผีบ้าแล้วจะยึดยึดปัจจุบันอยู่อ่ะปั๊บเลยกราบหมู่เลยเห็นไหมล่ะ ท่านก็เข้าที่ภาวนาก็โค่นกันในวันนั้นในคืนนั้น นั่นแหละ อีกหนึ่งรู้กว่า อีกหนึ่ง รู้แค่เนี้ยแค่ปัจจุบันอีกหนึ่งข้ามปัจจุบันแล้ว มันเป็นอย่างนั้น นี่ได้พวกเราคิดว่าโอ้ ถูกต้อง เดินมรรคอย่างนี้เขาพูดให้ฟังแล้วก็ถือว่าพ้นแล้วเด้อ มันจะพ้นไปถึงไหน ตราบใดที่ยังมีขันธ์ห้าอยู่นี่ มีเวทนามีสุขมีทุกข์อยู่นี่ มันพ้นไปยังไงอ่ะ บางทีภาวนาไปภาวนาไปจิตเล็กก็ไปเล็กก็ไปละเอียดก็ไปเล็กละเอียดไปหายไปเฉยๆนั่นแหละ เมื่อของปิติอยู่อย่างนั้นมันของสมาธิอยู่อย่างนั้นมันก็ไม่เอาอะไรเลยมันก็อยู่อย่างนั้น หลวงปู่ติดอยู่อย่างนี้ตั้งห้าปี กว่าที่จะออกมันได้ก็นึกว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์มาแล้วนั่นมันก็บ้าของมันนั่นแหละ คะแนนกันเป็นบ้าเป็นบอไปอย่างนั้นแหละ เป็นพระพุทธเจ้าหรือไง นั่น มีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่ท่าน ทรงพยากรณ์ เพื่ออุบายธรรมบางสิ่งบางอย่าง ให้กับเหล่าลูกศิษย์ลูกหาให้กับคณะสงฆ์สาวกนั่นเป็นอย่างนั้น ไอ้พวกเรานี่ นี่ดูตัวเองนั่น กิเลสเปรตผีมันมีขึ้นหรือยัง ความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะ ยังหลงเหลืออยู่หรือไม่ คิดว่าคนนั้นถูกคิดว่าคนนั้นผิดมันยังมีอยู่หรือไม่ เอาอะไรเป็นเครื่องวัด นั่น ถ้ามันไม่ไม่มัชฌิมาปฏิปทาความพอดีมันก็วัดกันไม่ได้ เอามัชฌิมาปฏิปทาความพอดีในธรรมในวินัยตัวนั้นเป็นเครื่องวัดใจตัวเองนั่นแหละ เมื่อความโลภเกิดขึ้น สติกำลังปัญญาทันมันไหม โลภโกรธหลงทิฏฐิมานะมันเกิดขึ้นสติกำลังปัญญาทันหรือไม่เป็นวสีหรือยัง มันเป็นอัตโนมัติหรือยัง มันรวดเร็ว มันช่ำชอง นี่เรียกว่าวสีเนี่ย เข้าฌานญาณเข้าสมาธิอย่างรวดเร็วช่ำชองเป็นปกติไม่มีการบีบบังคับ เป็นระดับนั้นไหม หรือมีระดับเปรตระดับผี ระดับนรกมหาเบจีอยู่ในใจนั่น ว่าคนนั้นเป็นอย่างนั้นว่าคนนี้เป็นอย่างนี้ ให้คะแนนคนนั้นบ้างให้คะแนนคนนี้บ้าง ในตัวเองนั่นถึงไหนล่ะนั่นเรื่องของเรื่องมัน การให้คะแนนกันนั่นนะให้คะแนนกันแบบ ปลุกกำลังใจกันเออก็ไม่ได้ว่าอะไรเอาใกล้แล้วนะเพียรพยายามนะว่า